สวัสดีค่ะ ชาวชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู watchara วิทยาทุกท่านค่ะ วันนี้อยากจะเชิญชวนครูทุกท่านมาช่วยกันคิดช่วยกันทำแล้วก็มาสนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ ในการสร้างห้องเรียนออนไลน์ภายใต้ระบบ WR elearning นะคะ โดยมีเป้าหมายเดียวกันนะคะ ก็คือเพื่อเน้นที่คุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะ เริ่มจากคลิปนี้นะคะครูเกตก็จะขอแชร์ในเรื่องของการเพิ่มกิจกรรมนะคะ หรือว่าแหล่งการเรียนรู้ในห้องเรียนออนไลน์กันนะคะ สำหรับขั้นตอนนะคะ ของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เริ่มจากให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ จากนั้นก็จะมีการให้คอนเทนต์กับผู้เรียนนะคะ คอนเทนต์ก็คือการให้เนื้อหากับผู้เรียนอาจจะด้วยการให้ผู้เรียนอ่านจากอีบุ๊กนะคะ ดูวิดีโอคลิป ศึกษาใบความรู้เป็นต้นนะคะ จากนั้นก็จะมีการให้ผู้เรียนทำแบบฝึกหัด มีการมอบหมายงานให้นักเรียนทำนะคะ มีการเก็บคะแนนนะคะ สุดท้ายก็คือให้ผู้เรียนทำแบบทดสอบ แล้วก็มีการเก็บคะแนนนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ การเข้าไปที่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ ก็แนะนำว่าให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของโรงเรียนก่อนนะคะ นักเรียนก็จะเข้าทางนี้เหมือนกันเวลาเข้าไปเรียนนะคะ เข้าไปหาไอคอนนะคะ WR elearning ตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เข้าไปเข้าสู่ระบบนะคะ อยู่ขวา ด้านมุมขวานะคะ คลิกเข้าเข้าสู่ระบบนะคะ User กับ Password ของคุณครูนะคะ ก็ ก็จะเป็นขึ้นต้นด้วย ที หกสี่ นะคะ Password ก็จะเป็น W ใหญ่ R เล็กนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เครื่องหมายตกใจนะคะ คลิกเข้าสู่ระบบเลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ด้านซ้ายนะคะ ก็จะเห็นรายวิชาที่สร้างไว้นะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ อ่ะตอนนี้เราจะมาดูกิจกรรมที่นิยมใช้นะคะสำหรับ ห้องเรียนออนไลน์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเจ็ดกิจกรรมด้วยกันนะคะ เวลาครูจะเข้ามาแก้ไขในห้องนี้นะคะ ก็เข้ามาคลิกเริ่มแก้ไขตรงนี้นะคะ คลิกเริ่มแก้ไขในส่วนนี้นะคะ ก็จะเริ่มแก้ไขได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของแบนเนอร์ ตรงนี้เป็นแนะนำนะคะ แนะนำรายวิชานะคะ อันนี้ก็เป็น PowerPoint อันนี้เป็นรูปภาพนะคะ กิจกรรมแรกเลยที่ไม่มีไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออแบบทดสอบก่อนเรียน ตรงนี้ก็จะมี ยี่สิบ ข้อ ยี่สิบ ยี่สิบ คะแนนนะคะ ให้เวลานักเรียนทำ ยี่สิบ นาที อันนี้คือต้องมีนะคะ ต่อไปก็คือกิจกรรม ที่เรียกว่ากิจกรรมเรียนสดนะคะ คะก็คือ อ่าเป็น ลิงก์ของ Google Meet นะคะที่เราเอามาใส่ไว้ใน ห้องเรียนของเราด้วยนะคะโดยใช้ Label หรือว่า ยู อาร์ แอล นะคะตรงนี้ก็จะให้นักเรียนคลิกลิงก์เข้าไปเรียนสดนะคะซึ่งเราใช้ สอนออนไลน์ในในโควิดคราวที่แล้วนะคะต่อไปกิจกรรมต่อไปก็ที่แนะนำก็คือ กระดานสนทนานะคะหรือว่าที่เราเรียกว่าเว็บบอร์ดนั่นเองนะคะลักษณะของการใช้กระดานสนทนาก็คืออันนี้คือให้นักเรียนตั้งกระทู้หรือว่าข้อสงสัยนะคะอยากจะถามอะไรนะคะในการเรียนการสอนนะคะก็สามารถถามได้นะคะอีกในกรณีหนึ่งก็คืออย่างอันนี้ฝึกการวิเคราะห์สถานการณ์นะคะครูก็จะมีสถานการณ์เป็นวิดีโอให้วิดีโอข่าวสถานการณ์เกี่ยวกับ โควิดนะคะเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนวิเคราะห์สถานการณ์มีคำถามให้ห้าสถานการณ์นะคะเช่นจากสถานการณ์ข้างต้นนักเรียนคิดว่าเป็นปัญหาอย่างไร เกิดข้อสงสัยอย่างไรนักเรียนเกิดคำถามอย่างไรให้นักเรียนคลิกเข้าไปตอบในแต่ละข้ออันนี้ก็เป็นลักษณะของ กระดานเว็บบอร์ดนะคะต่อไปกิจกรรมที่สามนะคะอันนี้นะคะก็คือที่เป็นรูปมือเนี่ยนะคะก็คือเราเรียกว่ากิจกรรม assignment หรือว่าการมอบหมายงานมอบหมายการบ้านนะลักษณะของ อ การมอบหมายงานเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นอย่างอันนี้นะคะครูให้นักเรียนดาวน์โหลด กิจกรรมที่หนึ่งนะคะเสร็จแล้วให้ไปเป็นในรูปแบบของ Doc ก็คือแก้ไขได้นะคะเสร็จแล้วตั้งชื่อไฟล์ใหม่นะคะเป็นชื่อห้องเรียนเลขที่แล้วก็ แอค หนึ่งแล้วก็เบลส่งกลับมาให้ครูนะคะ ลักษณะของงานในลักษณะนี้นะคะก็อาจจะเป็นลักษณะว่าครูให้ไฟล์งานไปนักเรียนทำใส่กันในสมุด แล้วก็ถ่ายรูป ส่งภาพนั้นกลับมาให้ครูก็ได้นะคะหรือว่าจะส่งไปคำตอบเป็นออนไลน์ก็ได้อันนี้ทำได้ในหลายลักษณะนะคะ ต่อไปนะคะกิจกรรมที่ห้านะคะก็คือสื่ออันนี้ก็คือสื่อ Google Slide อันนี้ก็น่าสนใจนะคะดีกว่าที่ให้ไปอ่านเป็นแบบเอกสารทั่วๆไปแบบนี้อันนี้ก็จะดูน่าเบื่อนิดนึงนะคะ อ่าเป็นลักษณะเปิดให้ดูนะเป็นไปความรู้ลักษณะแบบนี้ อ่านักเรียนก็จะเบื่อนิดนึงแต่ถ้าอ่าเป็นลักษณะ Google Slide นะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็คือเราทำเป็น PowerPoint นั่นแหละนะคะให้นักเรียนอ่านดูน่าสนใจนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะกิจกรรมที่หกนะคะอันนี้ ก็คือ อ่าเคยอบรมไปคราวที่แล้วก็คือเป็นลักษณะของ อีบุ๊กนะคะ อันนี้เป็นแนะนำในการพิมพ์ รายงานเชิงวิชาการให้กับนักเรียนนะคะ ต่อไปกิจกรรมสุดท้ายที่มาแนะนำในครั้งนี้นะคะก็คือ การนำลิงก์ YouTube นะคะมาแสดงผลในหน้าเว็บนะคะ ดูนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ สำหรับกิจเจ็ดกิจกรรมนะคะ ที่แนะนำในวันนี้ครูเกตก็จะทยอยส่งคลิปวิธีการสร้างในแต่ละกิจ กิจกรรมลงให้นะคะให้ครูเข้าไปทำนะคะถ้าเกิดมีปัญหา นะคะ ก็สามารถเขียนข้อคำถามนะคะมา ในห้องนี้ได้เลยนะคะและคุณครูท่านใดต้องการที่จะสร้างนะคะรายวิชาเพิ่มเติมนะคะก็ เขียน ชื่อผู้สอนรายวิชารหัสวิชาแล้วก็ชั้นส่งมาในห้องนี้นะคะ คณะแอดมินนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องไมค์ต้านะคะก็จะเข้าไปสร้างให้นะคะ คุณครูท่านใดมีกิจกรรมอื่นๆมาแชร์กันได้ในห้องนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ